สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random Love Story นะคะ ซึ่งในส่วนของคลิปนี้ อี พี นี้ไม่รู้ว่ากำลังจะเล่าเรื่องราวของใคร ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ประมาณไหนนะคะ เบื้องต้นสำหรับใครที่เข้ามาอาจจะถูกดึงดูดด้วยตัวเลขก็ดี อาจจะถูกดึงดูดด้วยปกคลิปก็ดี หรืออาจจะถูกดึงดูดด้วยพลังงานใดๆก็ดี โปรดให้รู้ว่าอาจจะมีสัญญาณบางสัญญาณค่ะ อยากจะบอกกับคุณผ่านหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปคลิปนี้กันด้วยนะคะ ย้ำว่าในคำทำนายนะคะ ในส่วนของคลิปนี้เป็น random เนาะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะตรงตรงบ้างไม่ตรงบ้างลองฟังเพลินๆดูโอเคไหมนะคะ ในส่วนนี้ท้ายคลิปจะมีคำแนะนำที่ดีๆนะ อะไรที่ดีๆก็ดึงดูดไป อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในส่วนของวันนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประมาณไหนนะคะ <coughs> ในส่วนของ Random Love Story นะคะ Random Love Story วันนี้ไพ่อยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของใครประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ไพ่สำรับสีชมพูในการอ่านเนาะ Random Love Story ของ อี พี นี้ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ในส่วนของไพ่หนึ่งดาบเนี่ย หลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีที่เป็นธาตุลมนะ เช่นคนที่เกิดราศีกุม มิถุน ตุลเนี่ย รวมทั้งไพ่ห้าถ้วย ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ และไพ่ The Devil นะคะ โอเค ในส่วนนี้หลายๆคนนะคะ อาจจะมี energy และพลังงานที่เป็นธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะ ยกตัวอย่างเช่นคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนตุลกุมค่ะ มีนกรกฎพิจิก สำหรับความเป็นธาตุน้ำเนี่ยจะหนักๆไปที่ชาวราศีพิจิกและราศีมีน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุลมเนี่ยจะหนักๆไปที่คนที่อยู่ในส่วนของราศีมิถุนนะคะ มีความเป็นราศีเมษด้วยอีกหนึ่งราศีนะ แถมราศีเมษและราศีมังกรให้ ทีนี้ยังไม่พอค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในส่วนนี้คำใบ้เพิ่มเติมคืออะไร สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้นะคะ คำใบ้เพิ่มเติมของคุณข้อแรกค่ะ ตัวเลขในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะติดตัวเลขชุดนี้ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขสาม เช่น คนที่เกิดวันที่หนึ่ง วันที่ห้า วันที่สาม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบ และสามสิบเอ็ด นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สองตัวสุดท้ายค่ะ ติดเลขหนึ่ง เลขสาม และเลขห้าก็เป็นไปได้ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในปี มะเมีย มะแม่ นะ มะเมีย มะแม่ได้เช่นเดียวกัน และดูเหมือนกับว่าในส่วนนี้ คำใบ้ที่สองค่ะ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะ หรือถ้าไม่ใช่ในลักษณะของพ่อม่ายแม่ม่าย คุณอาจจะเป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงที่บ้านนะ ประมาณหนึ่งตัวนะ หนึ่ง หนึ่งถึงสามนะ หนึ่งถึงสาม ชีวิตนะคะ เช่นเลี้ยงปลา เลี้ยงนก เลี้ยงแมว เลี้ยงน้องหมา อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้แอบเห็นพลังงานไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะ คำใบ้ที่สามเลยละกัน ในส่วนนี้ค่ะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ด้วย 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 ด้วยความเป็นคุณเนาะ มันมีพลังงานไพ่ The Devil ขึ้นนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าคนสองคนนะคะ หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีแค่สองคน จะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่มันยาก เช่น คอมมิตกันยากนะคะ เช่นเป็นความสัมพันธ์ที่พยายามตัดกี่รอบแล้วก็ตัดไม่ขาดสักที นะคะ เป็นในลักษณะนี้ได้นะ ทีนี้เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของคำใบ้ แอบเห็นว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบ แต่งตัวนะคะ แต่งกายในลักษณะที่ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ สุภาพสตรีอาจจะชอบใส่กางเกงขายาวนะคะ อาจจะ อาจจะชอบใส่กางเกงขายาว กระโปรงยาว หรือเป็นเดรสไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชาย โบรู้สึกได้ว่าตัวของคุณเองอะค่ะ จะ จะขาดพวก เอ่อ เสื้อ เสื้อเชิ้ตแขนยาวไม่ได้ หรือเป็นพวกแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ย หรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ prop นะคะ ที่ ที่มีพวกเสื้อคลุม มีอะไรที่คลุม อะไรอย่างเงี้ย เวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ย แอบ แอบ แอบติดมานะ ทีนี้เพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติมคำใบ้ข้อสุดท้าย คำใบ้ข้อสุดท้ายเหมือนคุณเพิ่งได้รับ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นของรางวัลของกำนัล หรือเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจ จากใครคนใดคนหนึ่งมา ซึ่งคนคนนั้นเป็นคนที่คุณ คุณอาจจะไม่คิดก็ได้ว่าเขาจะต้อง เอาอะไรมาให้คุณนะคะ ซึ่งเป็นคนที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขา คุณเป็นผู้ให้อย่างเดียว แต่เหมือนเขา เอ่อ คิดที่จะให้หรือให้คุณแล้วก็ได้ นะ สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้ หรือจะเป็นคำพูดใดคำพูดหนึ่ง ซึ่งคุณรอคอยมานานแล้วก็เป็นไปได้ เมื่อช่วงระยะเวลา ห้า วันที่ผ่านมา ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา หรือช่วง ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ ทีนี้ในส่วนนี้ถ้าคุณฟังคำใบ้ทั้งหมดแล้ว แล้วมันตรงกับตัวคุณลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ เราไปฟังกันต่อใน ส่วนของความรู้สึกเนาะที่ ความรู้สึก ที่คุณมีต่อคนที่คุณคิดถึงเนี่ย มันเป็นประมาณไหน อ่า ความรู้สึกต่อคนที่คุณคิดถึงเนี่ยนะคะ ในส่วนของ Random Love Story อะค่ะ เป็นประมาณไหน พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่ใบที่สาม หกไม้เท้า และไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เป็นไพ่สี่ดาบ อันดับแรกต้องบอกกับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างนี้นะคะ ว่าในส่วนของ Random นะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า Collective หรือมาเช็คพลังงานหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ ในส่วนนี้เป็นดวงรวมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณฟังคำใบ้ก่อนหน้านี้มาแล้วมันมันมีความตรงนะคะ ลองเปิดใจฟังในส่วนนี้ดูเพิ่มเติมโอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่นั้นเอง แต่ว่าฟังกันไปเพลินๆได้โอเคนะ ในส่วนนี้ค่ะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อคนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้ในส่วนของ Random Love Story มันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ คุณมองความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันพิเศษ เหมือนมันมี เหมือนเขาเป็นของขวัญในชีวิตคุณนะ คุณอาจจะเจอเขาในช่วงเวลาไหนก็ตาม แต่มันแต่พอได้ได้ได้รู้จักหรือพอได้เข้ามาไปในชีวิตของกันและกันนะคุณรู้สึกว่าคุณคุณโชคดีจังเลยที่คุณรู้จักเขา คุณโชคดีจังเลยที่ที่ที่มีเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะ คุณมีความมั่นคงกับความรู้สึกตัวเองมาก แล้วคุณเหมือนตัวของคุณน่ะจากไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ไพ่คิงถือเหรียญเนี่ย มันมีภาพจำนะคะ มันมีภาพจำในความสัมพันธ์นี้ ยกตัวอย่างเช่น เขาเคยช่วยเหลือคุณ นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม แล้วมันเป็น energy ที่ เฮ้ยไม่ไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับเขาฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับฉันเลย แล้วก็ เคยมีคนมาทำแบบนี้แต่ว่าเขาหวังนู่นหวังนี่หวังนั่น แต่สำหรับคนที่เข้ามาหรือคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ย คุณสัมผัสได้ว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากตัวคุณ อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขา แล้วคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะมีแนวโน้มที่จะไปต่อได้ แล้ว คุณเองไม่ได้รู้สึกว่าคาดหวังว่า เขาจะรู้สึกเหมือนคุณ ณ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะหายไปจากชีวิตกันก็ได้ เช่น ไม่ได้ติดต่อกัน หายกันไปสักระยะหนึ่ง หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เบื่อเขา แล้วคุณคุณ dead air กับเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรืออาจจะหมายความว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการคุยกันบ้าง หยุดคุยกันบ้าง สื่อสารบ้าง ไม่สื่อสารบ้าง นะคะ เพราะรู้สึกได้ว่าต่อให้หายไปยังไงก็มันก็มีการกลับมาที่จะต้องได้เจอกัน เพราะหนึ่งอาจจะมีพันธนาการบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทำงานต้องทำงานร่วมกัน หรือสองอาจจะมีภาระและหน้าที่บางสิ่งบางอย่างที่ทำร่วมกัน หรือกรณีที่สามมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะและการเดินทาง คุณอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยเขา เช่นเป็นไกด์ไปตรงนั้นตรงนี้ หรือต้องอาศัยเขาในลักษณะที่ว่า คุณขับรถไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาขับรถให้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ก่อนหน้านี้เป็นลูกค้าคุณ หรือคุณอาจจะเป็นลูกค้าเขาแล้วมันมีการแบบเหมือนเป็น partner ในชีวิตกันอ่ะ เราต้องเอื้อต่อกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ เออ มีการแบบคุยกันบ้าง หายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่จริงๆแล้วอ่ะ ลึกๆแล้ว ทุกคนมัน win-win อ่า มันไม่ใช่แบบ มีใครเอาเปรียบใคร ซึ่งคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันแฟร์สำหรับคุณนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกอะนะ <coughs> ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า คู่กรณีของคุณนะคะ เขาคือใคร แล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คู่กรณีของคุณค่ะ เขาคือใคร แล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ คนที่ จะมาส่งข้อความในส่วนของ Random Love Story เนาะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู หนักๆไปที่ธาตุไฟได้นะคะ มีความเป็นลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะ มีความเป็นเมษสิงห์ธนู หนักๆไปที่ราศีเมษ และดูเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ มีความเป็นธนูด้วยอย่างที่โบบอกเนาะ มีนกรกฎพิจิกด้วยเช่นเดียวกัน มีความเป็นมังกรด้วยเช่นเดียวกัน จริงๆแหละนะโบโบแอบเห็นว่าในในความสัมพันธ์นี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งเรื่องของการเดินทาง สองเรื่องของยานพาหนะ สามเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อการ เขาเรียกว่าอะไร การเริ่มต้นใหม่ในชีวิต หรือ mission ใหม่นะคะ ที่คุณเองอะ ลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะทำสำเร็จไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย มันมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เนาะ แอบแอบเห็นกลิ่นอายประมาณนี้ ทีเนี้ยด้วยความเป็นตัวเขานะคะ นอกเหนือจากคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูมีนกรกฎพิจิกแล้ว และแล้วก็มังกรแล้วนะคะ ตัวเลขในชีวิตของเขานะคะ คำใบ้แรกนะ ตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลขชุดนี้นะคะ เลขหนึ่ง เอ่อ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสาม นะคะ เช่นคนที่เกิดวันที่หนึ่ง วันที่สาม วันที่สี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน สองตัวสุดท้ายค่ะ ติดเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม และเลขสี่ ก็เป็นไปได้นะคะ ทีเนี้ยหนักๆไปที่ยานพาหนะนะ โฟกัสไปที่เลขยานพาหนะด้วยเช่นเดียวกัน ติดเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม และเลขสี่นะ ทีนี้ คำใบ้ที่สองค่ะ ความเป็นตัวตนของเขาหนึ่งเลย ชัดชัดเลย คือคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองสูงมาก มีอีโก้สูงนะคะ keep look keep form ขี่เก๊กนะ เพราะอะไร เพราะหนึ่งเลยเขาอาจจะด้วยด้วยลุคของเขาหรือด้วยบุคลิกของเขาที่อาจจะต้องแบบดูดีอยู่ตลอดเวลานะคะดูสุขุมอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง ในที่นี้คุณอาจจะมีความรู้สึกย้อนแย้งก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ keep look keep form อีโก้สูงต่อหน้าคนอื่น แต่กับคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นอีกคนนึงก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีสองบุคลิกก็เป็นไปได้เนาะ แต่ในความเป็นตัวเขาคำใบ้เพิ่มเติมนะคะ ด้วยพลังงาน Emperor อ่ะเขามักจะมองหาความเพียบพร้อมให้กับตัวเองอยู่เสมอ มองหาความสะดวกสบายให้กับตัวเองอยู่เสมอ ไม่ชอบความลำบาก แต่ชีวิตติดลำบากมาตลอดเลย ไม่ชอบความลำบาก แต่ย้อนแย้งตรงที่ว่าติดลำบากมาตลอดเลย เช่น เขาอาจจะเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ กว่า เอออาจจะแบบว่าสู้ชีวิตมากๆกว่า กว่าจะมาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยทำงานหนักนู่นนั่นนี่นะคะ จนถึงวันนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าอ่ะมันมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ แล้วก็คำใบ้ที่สองค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ มีสังคมค่ะ มีเป็นคนที่มีสังคม ชอบพบปะเพื่อนฝูง ชอบพบปะคนนู้นคนนี้ไปนู่นไปนี่แบบ คือมีมีโมเมนต์ที่ อยู่ในมุมของตัวเองและอีกมุมนึงก็คือเป็นคนที่ชอบออกออกสังคม อาจจะไม่ชอบหรอกแต่ว่ามันมีอะไรที่บีฟให้เขาต้องออกไป นะคะ ไปกินไปดื่มบ้าง หรืออาจจะไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ ซึ่งมันก็บอกได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่หนึ่งชอบชอบดื่มสองชอบอะไรที่มันสนุกสนานชอบความบันเทิง หรือสามอาจจะเป็นคนที่มีมีความเป็น introvert และ extrovert ในคนคนเดียวกันนะคะ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คำใบ้สุดท้ายเลยนะคะคำใบ้สุดท้ายเลย คนคนนี้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่ดูเป็นผู้ใหญ่มาก เพราะว่ามันมีพลังงาน Emperor แต่อีกกรณีหนึ่ง คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีนิสัย ที่ต่อต่อให้โตแล้วก็มีนิสัยเด็กๆ ชอบความสนุกสนาน นะคะ ชอบความสนุกสนาน ชอบอะไรที่แบบ ชอบการเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ชอบการเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ มักมักจะมี energy ที่มันสดใสอยู่ตลอดเวลา นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ ที่แบบเออเริ่มต้นใหม่ได้ตลอด เออมีโมเมนต์ที่แบบว่า ติดเล่นติดตลก แต่จริงๆแล้วอ่ะชีวิตเขาก็ไม่ได้ตลก คุณอาจจะสัมผัสได้ โบโบไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นคำใบ้หรือเปล่า แต่ว่า ลองดู ยานพาหนะเขาอาจจะเป็นคันสีบรอนซ์สีขาว สีส้มอ่ะติด อยู่ก็ได้นะอ่ะทีนี้ เรามาดูในส่วนของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันดีกว่านะคะ ถ้าใช่ในส่วนนี้คำใบ้นะคะ ลองฟังกันต่อนะ ถ้าไม่ใช่ก็ฟังฟังกันเพลินๆก็ได้เนาะอ่ะทีนี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออะไรคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออะไรคะคนคนนี้ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญของคุณของเขาเป็นสี่เหรียญ แสดงว่าคุณกับเขามีมีการช่วยเหลือหรือเกื้อกูลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองกันจริงๆ พลังงานคุณเป็นคิงถือเหรียญ พลังงานเขาเป็นคิงถือถ้วยนะคะ The Lover โอเค อืม และไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เป็นไพ่สี่ เออเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าขออภัยค่ะ ทำไมต้องพูดสี่ด้วย สำหรับคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ อันดับแรกเลยต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตัวของเขาเองอะไม่ไม่ค่อยรู้สึกแบบนี้กับใครนะ ด้วยตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีความอย่างที่โบบอกไปก่อนหน้านี้มีทั้ง introvert และ extrovert ในคนคนเดียวกัน บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์คนคนนี้นานพอสมควร ซึ่งแอบเห็นว่าหลายๆคนในที่นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยิงยาวมา เช่น เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ เคยเป็นเพื่อนของเพื่อน เคยเป็นเพื่อนด้วยกัน เพื่อนกลุ่มเดียวกัน นู่นนั่นนี่ เพื่อนสมัยเรียน หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ จนเนี่ยวันเนี้ย ที่คุณมานั่งฟังคลิปคลิปเนี้ย คุณอาจจะมาอยากฟังเรื่องราวของเพื่อน เพื่อนแอบรักเพื่อน เพื่อนแอบชอบเพื่อน หรืออาจจะเป็นคนที่คุยมานานแล้ว นะคะ คนที่แอบมองมานานแล้ว แต่แบบไม่กล้าสารภาพอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ อ่ะ อ่ะ energy เขาว่ามันออกอาการประมาณนี้เลย นะคะ ออกอาการประมาณนี้เลย อาจจะเป็นเพราะหนึ่งเลย สิ่งที่รู้สึกได้คือ ตัวของเขาเองอะแอบมองคุณอยู่ แล้วก็แอบสนใจคุณอยู่ แล้วก็ใส่ใจคุณอยู่ ต่อให้ณตอนนี้ความสัมพันธ์มันจะเป็นในลักษณะไหน เขาเก็บความรู้สึกเขาว่าเขาแบบ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆอะนะ เขารู้สึกว่า คือมันเป็นพลังงานไพ่คิงถือถ้วยนั่นหมายความว่าเขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณ มีความรักให้กับคุณ มีความปรารถนาดีให้กับคุณ มีความจริงใจให้กับคุณ ถ้าถามหาความจริงใจกับคนคนนี้จริงใจกับคุณไหม บอกได้เลยว่าจริงใจ เพราะอะไรเขาเห็นความเป็นตัวคุณ ซึ่งมีพลังงานของความเป็นคิงถือเหรียญ อาจจะรู้จักกันมานานแล้ว รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว เคยเห็นกันและกันมาแล้ว เห็นความมั่นคงในชีวิต เห็นความมั่นคงทางอารมณ์ เห็นสถานะความรักที่คุณเคยมีต่อใครคนใดคนหนึ่งแบบยาวๆมาแล้ว แล้วเขาเคยคิดว่าอยากเป็นคนนั้นที่อยู่ในชีวิตคุณ อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่ง energy นี้มันเป็น energy ของคนที่ เหมือนรู้จักกันมานานแล้วอะ ไม่ใช่แบบแป๊บๆรู้จักกันอะ อืม ต่อให้แป๊บๆรู้จักกัน หรือเพิ่งรู้จักกันเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน หรือช่วงเดือนเมษา หรือช่วงเดือนพฤษภา หรือช่วงเดือนมีนา หรือช่วงเดือนมกราก็เถอะ นะ เหมือนเขา รู้สึกได้ว่าตัวของเขารู้จักคุณมาดีพอ แล้วเหมือนรู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกแบบนั้น อาจจะเป็น energy ของคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะมีความเป็น twin มีความเป็น twin flame เบาๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอะในหน้าไพ่อะสิ่งที่โบรู้สึกนะ โบรู้สึกได้มากกว่าคำว่า twin flame อาจจะเป็น partner ในชีวิตกันเลยในอนาคตก็เป็นไปได้ นะคะค้ำคูณกันอะเออมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ เขา มองว่าคุณคือคนที่เขาอยากเข้าไปอยู่ในชีวิตนะ ถ้าณวันนี้ กรณีแรก ถ้าณวันนี้ คุณมีคนของตัวเองอยู่ หรือ เขามีคนของตัวเองอยู่ หรือคุณกับเขามันไม่ได้มีใคร แต่ว่า ต่างคนต่างเป็น choice ต่างคนต่างต่างเป็นตัวเลือกของกันและกัน มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่เขาจะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะ เพราะว่าเขามี passion ต่อคุณ ถ้ายังไม่เคยมีความสัมพันธ์ในลักษณะที่มัน มัน มันลึกซึ้งนะคะ เขาก็มอง moment นั้นด้วยเช่นเดียวกัน นะ แต่ถ้าเกิดว่า ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันคือคนคุยที่มัน มัน มันมากกว่าคนคุยกันไปแล้วอะ สำหรับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะคือเขาไม่ได้เคยรู้สึกว่าเบื่อความเป็นตัวคุณเลย เขาชอบที่คุณเป็นคุณ ต่อให้วันนี้คุณจะรู้สึกแบบ ว่ามันสี่ดาบอะเนาะเขามียังมี passion กับคุณอยู่แต่ว่าคุณมันนิ่งไปแล้วอะมันสี่ดาบ คุณอาจจะรู้สึกว่า มันไม่ได้เห็นอนาคตร่วมกันหรืออะไรใดๆ แต่อยากจะบอกว่าเขายังเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณอยู่นะคะ นะไม่รู้ว่าไพ่ของใครแต่พลังงานดีโบพูดได้แค่นี้นะ ทีนี้ไหนขอดู อุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณกันหน่อยเนาะโบไม่รู้ว่าไพ่มันเล่าเรื่องราวของใครนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นของใครก็ลองมาเคลมให้กันฟังหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่า อุปสรรคในความสัมพันธ์คืออะไรทำไมถึงต้องมาเป็น Random Love Story ในวันนี้เนาะ อุปสรรคในความสัมพันธ์มันคืออะไร หรือมันมีอะไรที่ไพ่อยากบอกหรือเปล่าคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ แปดเหรียญไพ่ใบที่สองค่ะ โอ้ Hierophant ไพ่พระ ไพ่ใบที่สาม สิบเหรียญ อ่ะถ้านะวันนี้มาถามเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและเขาหรือไพ่อยากจะมาบอกเล่าอะไรในความสัมพันธ์เพิ่มเติมในที่เนี้ยโบบอกได้คำเดียวเลยนะว่าความสัมพันธ์ในที่เนี้ยมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันพร้อมพร้อมที่จะไปต่ออยู่แล้วถามว่าอุปสรรคในที่นี้มันมีอะไรน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินและความมั่นคงในชีวิตคุณอาจจะมองว่า คุณ คุณอาจจะมองว่าคุณโตกว่าเขาอ่ะกรณีแรกถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสที่เขาอายุน้อยกว่าคุณจริงๆนะ คุณอาจจะมองว่าคุณโตกว่าเขา คุณ คุณแบบ คุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากได้ความจริงจัง คุณอยากได้ภาพอนาคตที่มันแบบ เออ มันเป็นครอบครัวร่วมกัน และแบบยังแบบมี passion ร่วมกันจริงๆอะ โบบอกได้คำเดียวว่าในส่วนเนี้ย ตัวของเขาอะอาจจะมองว่าภาพรวมทั้งหมดในความสัมพันธ์อะมัน มันดีแล้ว มันโอเคแล้ว ติดอยู่อย่างเดียว มัน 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 ปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัว เช่น ครอบครัวของทั้งคู่อาจจะไม่ได้สนับสนุนให้คบกัน อะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างที่โบบอกกรณีที่ถ้าสมมติว่าต่างคนต่างมีคนของตัวเอง อันนั้นแหละก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันไม่สามารถที่จะ อ่า เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกันได้เลยนะตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ด้วยความ ความ ความ ความเป็น เอ่อ Emperor เกิดขึ้นนะคะ ฝั่งเขา แล้วก็ไพ่ปิดจบในส่วนของ เอ่อ พลังงานของความเป็น Empress มันเกิดขึ้นน่ะ โบ โบแอบเห็นความเป็นคู่ในตัวคุณนะ แต่มันไม่ใช่ในลักษณะของ เอ่อ Twin Flame อันนี้ อันนี้ยัง confirm อยู่ว่ามัน มัน มันไม่ได้เป็นใน ในลักษณะของ Twin Flame แต่มันเป็น partner จริงๆ เป็นคู่ที่เป็น partner กัน และมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในลักษณะของคนที่เป็นเนื้อคู่ นะคะ เนื้อคู่หรือ soulmate นั่นแหละนะ แต่ดูเหมือนกับว่า อย่างที่บอกมันอาจจะมีเส้นบางๆใน ในส่วนของความสัมพันธ์ก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ เช่น เอ่อ พ่อแม่เขาไม่ได้ ไม่ได้ชอบคุณ หรือพ่อแม่คุณไม่ได้ชอบเขา หรือว่าคุณทั้งคู่อาจจะติดปัญหาเรื่องครอบครัวอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะแบบ เออ มาเปิดใจคุยกัน หรือมันมีปัญหาในเชิงที่แบบเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะคะ นอกเหนือจากเอ่อบุคคลแค่สองคน มันอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการเงินของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เข้ามามาเป็นปัญหาในอุปสรรคและความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้ เท่าที่เห็นมันไม่ได้มีในลักษณะของระยะทางมาเป็นปัญหาหรืออะไรใดๆอย่างนี้นะ แต่ว่าต่อให้มันเป็นระยะทางที่มันไกลกันอะแต่ detail เรื่องนี้โบก็ว่าก็คือส่วนหนึ่งในในปัญหาของความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูในส่วนของบทสรุปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้กันไหมนะ บทสรุปในส่วนของความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่ บทสรุปในความสัมพันธ์นี้ช่วยบอกทีเนาะ ย้ำนะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนาะ Random Love Story ในวันนี้มันเป็นเรื่องราวของใครลองมาเคลมกัน ลองมาเล่าให้ฟังหน่อย มาแชร์กันใต้คลิปวิดีโอนี้ โอเคไหม นะคะ ใครที่ชอบในส่วนของการอ่านไพ่หรือแม้แต่ฟังในส่วนนี้แล้วมันมีความรู้สึกเอ๊ะหลายจุด แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของเราแล้วอยากอัปเดตเพิ่มเติมให้มันเป็นดวงของคุณเอง อยากดูอ่ะใน part ถัดไปมันเป็นยังไงอ่ะโบแนะนำให้เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้โดยการ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมานะคะ แล้วบอกว่ามาจาก อี พี นี้นะคะ บอกว่ามาจากคลิปคลิปนี้ อี พี นี้นะ อยากดูต่อ อยากไปต่อ อยากรู้จังเลยว่ามันใช่เรื่องของเราไหม แล้วมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าใน part ถัดไปเรากับเขามันจะต้องทำยังไงหรือปรับยังไง เอาดวงของคุณกับเขาโดยการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและเขาเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ โดยการ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อ่ะ ไหนขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ไพ่บทสรุปในส่วนของคำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Random Love Story ในวันนี้นะ มีไพ่ ห้าไม้เท้าเกิดขึ้น สิบไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้าเกิดขึ้น รวมทั้งมีไพ่อัศวินหนึ่งไม้เท้า ไม่พอยังมีสองไม้เท้าต่ออีก แล้วก็มีความเป็น อืม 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 ราชินีถือดาบ โอเค โบรู้สึกเก็ตมาเบาๆตรงที่บทสรุปของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เหมือนมันจะไม่ได้ง่ายเนาะ แต่มันก็ไม่ได้ยากนะ มันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก เพราะว่าเท่าที่เห็นนะคะ จาก จาก จากความเป็นหน้าไพ่เนี่ย มันมีการรอเวลา มันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความสัมพันธ์นี้พอสมควร เพราะฉะนั้นบทสรุปในความสัมพันธ์นี้โบรู้สึกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่พยายามที่จะ action แบบอย่างหนักเลย ซึ่ง ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไปต่อนะคะ เพราะอยากไปต่อ ต่อให้มันมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ก็อยากจะมุ่งหน้านะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน ซึ่งคนที่จะทำงานในความสัมพันธ์นี้ได้ดีที่สุดคือคนที่เกิดในธาตุไฟ พวกเมษสิงห์ธนูอะไรอย่างเงี้ย เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูลองดูโบไม่รู้ว่าในส่วนนี้มันเป็นดวงของใครนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วลองมาอัปเดตให้กันฟังได้นะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับการกดถูกใจ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ